รู้จิตด้วยความเป็นกลาง เข้าสู่ทางพระนิพพาน บางครั้งคนเราก็มัวแต่ไปรู้สิ่งอื่นภายนอก ไม่ได้รู้ความเป็นจริงที่มีอยู่แล้ว การรู้จิตภายในด้วยความเป็นกลางนั้น ก็จะเข้าสู่หนทางแห่งความดับทุกข์ เข้าสู่ทางนิโรธ เข้าสู่ทางมรรค เข้าสู่ทางนิพพาน ฉะนั้นเส้นทางที่เราเดินอยู่ เราแน่ใจกันได้อย่างไรว่าไปสู่ทางสายกลางและเข้าสู่ทางนิพพาน ท่านเราก็มาดูจิตนะดูจิตด้วยความเป็นกลาง และจุดหมายของเราคือพระนิพพาน เมื่อเราดูจิตด้วยความเป็นกลางอยู่สม่ำเสมอ เราจะเห็นอารมณ์โลกที่ขึ้นลงเหมือนกระแสคลื่นที่เปลี่ยนแปลง ไปอยู่ตลอดเวลา เมื่อเรารู้จิตด้วยความเป็นกลาง ก็จะไม่กระวนกระวาย ไม่กระสับกระส่าย ไม่หวั่นไหว นิวรณ์ต่างๆก็จะไม่ครอบงำ ที่เราได้มีทั้งความรักความชังและความหวัง อยู่ด้วยความเกลียดความกลัว อยู่ด้วยความห่วงหวง นั่นแสดงว่าเราไม่ได้ดูจิต เราไม่ได้เป็นกลาง ยามที่เรามีความรัก เราก็รักตัวเอง ยามที่เรามีแฟน เราก็รักแฟน ยามมีลูก เราก็เอาความรักไปไว้ที่ลูก ให้ลูกหมด นี่เราเรียกว่าเราไม่ได้ดูจิตเลย เราดูแต่ภายนอกที่เป็นตัวตน เป็นสัตว์ เป็นบุคคล ที่เรียกว่าพ่อแม่พี่น้อง ญาติคนรัก ศิษย์อาจารย์เพื่อน มิตรศัตรู เจ้านายลูกน้อง เราดูแต่ภายนอก เราไม่ได้ดูจิตตัวเอง ครั้นเข้ามาดูจิตตัวเองภายในด้วยความเป็นกลาง ปล่อยวางสรรพสิ่ง ให้มันเคลื่อนย้ายไปตามธรรมชาติ เรารู้จิตอยู่ภายในนิ่งสงบ ปล่อยวางเรื่องราวของชีวิต ปล่อยวางเรื่องราวทั้งหลายทั้งปวง ไม่นำมาสุมอก ไม่นำมาสุมใจของเรา ให้อยู่อย่างวางว่างโล่งโปร่งเบาสบาย ให้คลายความกังวลวิตก อยู่แบบคลี่คลายผ่อนคลาย รู้จิตอยู่ภายในด้วยความเป็นกลาง นำมาซึ่งความสว่าง ความสงบ ความร่มเย็น สดชื่นตื่นและเบิกบาน รู้จิตอยู่ภายในด้วยความเป็นกลาง เหินห่างจากอกุศลกรรมทั้งหลาย เหินห่างจากนิวรณ์ เหินห่างจากความหลง ในความงาม ความเที่ยง ความสุข ความเป็นตัวเป็นตน เมื่อเราอยู่รู้จิตด้วยความเป็นกลาง ไม่หวั่นไหวในโลกธรรม ไม่เศร้าหมอง ไม่ขุ่นข้อง ไม่ขัดเคืองใจ นำชีวิตออกจากความทุกข์ ชีวิตเป็นอิสระ ล่วงพ้นบ่วงมาร ล่วงพ้นบ่วงกรรม ชีวิตสงบร่มเย็น ไม่มีเวร ไม่มีภัย นำชีวิตสุขเย็น เดินทางอยู่บนหนทางแห่งความสงบร่มเย็น รู้จิตด้วยความเป็นกลาง ไม่เศร้าหมอง ไม่โศกเศร้า ไม่น้อยใจ ไม่พิไรรำพัน อยู่นอกเหนือความทุกข์ หลุดพ้นจากโรคภัยเวรกรรมและเคราะห์ อยู่เหนือกิเลส กิเลสไม่สามารถครอบงำ อยู่เหนือการตอกย้ำของเวทนา อยู่ห่างไกลจากวิบากต่างๆ ฉะนั้น รู้จิตด้วยความเป็นกลาง ชีวิตก็คลี่คลายผ่อนคลาย ไม่เครียด ไม่กดดัน ไม่ครอบงำ ไม่ตอกย้ำ ไม่หมกมุ่น ไม่ผูกพัน อยู่อย่างสงบ อยู่อย่างวิเวก อยู่อย่างผ่อนคลาย รู้จิต นะ รู้จิต รู้จิตด้วยความเป็นกลาง ผ่อนคลาย สบาย มีความสุขสงบระงับดับเย็น รู้จิตด้วยความเป็นกลาง หายเหนื่อย หายเบื่อ หายท้อ หมดความทุกข์ หมดความยุ่งยากเดือดเนื้อร้อนใจ หมดความฟุ้งซ่าน หมดความมืดมน รู้จิตด้วยความเป็นกลาง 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 ไม่ยุ่งยากลำบาก ไม่วุ่นวายสับสน ไม่เหนื่อย ไม่เครียด ไม่เบื่อ ไม่เซ็ง ไม่เหงา ไม่ว้าเหว่ ไม่โหยหา ชีวิตเพียงพอ หยุดนิ่ง ใสสว่าง สงบเย็น มีชีวิตอยู่อย่างสันโดษมักน้อย มีชีวิตอยู่อย่างมีหลักแหล่งไม่เลื่อนลอย มีชีวิตอยู่อย่างมีที่พึ่ง ไม่อนาถา ดูจิต รู้จิต รู้จิตด้วยความเป็นกลางในสรรพสิ่ง สรรพสิ่งไร้การยึดมั่นถือมั่นโดยความเป็นตัวตนของตน รู้จิตโดยความเป็นกลาง รู้จิตด้วยความเป็นกลาง ไม่หวั่นไหวในความเปลี่ยนแปลงความขึ้นลงของชีวิต เข้าใจปล่อยวางไม่เป็นอะไร เข้าใจปล่อยวางไม่ยึดติด รู้จิตด้วยความเป็นกลางนะไม่กำหนัด ไม่ขัดเคือง ไม่ลุ่มหลง ไม่มัวเมา ผลที่ตามมาคือไม่เกิดความเสื่อม ไม่เกิดความ ไม่เกิดโทษ ไม่เกิดทุกข์ ไม่เกิดหายนะ ชีวิตก็เลยมีความมั่นคง มีความหนักแน่น เด็ดขาดฉับพลัน ไม่ติดขัดข้องคา ในกรรมกิเลสและวิบาก รู้จิตด้วยความเป็นกลางเถิดนะ คนดีทุกๆคน สุขขังเสติ